สอง เฮ้ สอง เฮ้ สอง เฮ้ สอง
หนึ่ง สอง สาม ก็ หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ สอง เฮ้ สอง
บอกเลขบ่
สอง เฮ้ สอง เฮ้ สอง
โอ้ย ไม่ได้ยกล่องครับ เอายากมาก
เฮ้ สอง เฮ้ สอง เฮ้
แล้วก็หนักด้วย เยอะด้วย มันค่อย
เฮ้ สอง เฮ้ สอง
อย่างกี้มันต้องถอน เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
ยัง
ไหวไหม
ไหว
ใส่ชุดนอนมาไล่เหรอ สู้ไม่สู้
ฮะ
สู้ไม่สู้
สู้
สู้
สู้